เป็นแผลที่ว่าสูญเสียเส้นผมไปนะฮะ ในกรณีที่มีแผลเนี่ยมันจะทำยากกว่าปกติอยากแผลหายเร็ว ครับสวัสดีนะครับหมอท็อปนะครับเหมือนทุกๆวันนะฮะพอดีมีเคสเข้ามาปลูกผมแล้วก็อันนี้เรามาให้กรณีศึกษานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณคนไข้ก่อนนะครับที่วันนี้เนี่ยอนุญาตให้เราได้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับว่าเคสนี้มีอะไรน่าสนใจผลมีแผนการรักษายังไง เคสนี้คนไข้นะฮะอายุ40นะฮะ มาครั้งแรกเลยประวัติว่าเนี่ยฮะมีแผลเป็นนะฮะซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุนะฮะ เป็นแผลที่ว่าสูญเสียเส้นผมไปนะฮะ ในกรณีที่มีแผลเนี่ยมันจะทำยากกว่าปกติเพราะว่า เลือดที่มาเลี้ยงบริเวณแผลเนี่ยมันจะน้อย แล้วมันก็จะมีพังผืดเกาะแล้วก็ติด แต่เราก็จะใช้หัวเข็มเจาะแบบชนิดพิเศษ เพื่อปลูกนะฮะ คนไข้เนี่ยกังวลว่าปลูกเสร็จจะไม่ได้กลับไปทำงานก็อยากแผลหายเร็วเราก็เลยใช้เป็นเทคนิค Long Hair นะฮะ เทคนิค Long Hair เนี่ยหลังทำเนี่ยเห็นแนวผมความหนาแน่นทันทีนะฮะอันนี้คือหลังทำทันทีนะฮะที่เราใช้ ก็อันนี้เรามาให้ดูหลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนาปี65ซึ่งตอนนี้ผมยังขึ้นอยู่ประมาณสัก 30-40% จากที่ปลูกนะฮะ ในกรณีเคสที่มีปัญหาประสบอุบัติเหตุแล้วเป็นแผลเป็นจากไฟไหม้หรือว่าโดน burn โดนกรดหรือโดนความร้อนให้เข้ามาตรวจดูได้ก่อนนะฮะแล้วหมอจะเป็นคนพิจารณาเอง ว่าสภาพเส้นผมเนี่ย สามารถทำได้ไหมผลการรักษาเราต้องรอต่ออีกประมาณอย่างน้อยประมาณสัก6เดือนเนี่ย กราฟที่ปลูกเนี่ยก็จะขึ้นมาหนาแล้วก็เต็มกว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณคนไข้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากว่าคนที่มีปัญหาใกล้เคียงกัน อยากเข้ามาทำก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับในกรณีที่เป็นแผลเบิร์น แล้วไม่มีทุนทรัพย์เนี่ยมาปรึกษาได้แล้วก็ทำได้นะฮะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับผมโอเคงั้นก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ